แจ้งข่าวพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีข่าวสารเรื่องราวดีๆ หลายเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนทั่วประเทศรับสำหรับคนที่ใช้บัตรทองค่ะคุณผู้ชม และวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังได้รับเงินในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าจากทางกระทรวงการคลัง รับคนละเท่าไหร่ติดตามกันเลยค่ะ สิบสี่ กุมภาพันธ์ยืนยันสิทธิ์ค่ะ ทั่วประเทศเลย ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์ และ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้สิทธิ์นะคะ ทั้งโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ เติมเงินเข้าบัตรในส่วนของคนจนนะคะ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการเพิ่มกำลังซื้อรวมไปถึงบัตรประจำตัวประชาชนด้วยค่ะ ได้เงินกันคนละเท่าไหร่ รับสูงสุดอย่างไร ใช้จ่ายถึงวันไหน ระยะเวลาในการให้สิทธิ์วงเงินกับพี่น้องประชาชน ได้รับกี่เดือนวันนี้ไปตามค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือความคืบหน้าการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ วันนี้แจ้งข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆสำหรับคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนที่ใช้บัตรทองนะคะ ตอนนี้เฮทั่วประเทศค่ะ ใครที่เป็นโรคไตนะคะ ตอนนี้ล้างไตด้วยวิธีฟอกเลือดไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยจะเริ่มวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะโดยบอร์ด สปสช.นะคะ เพิ่มสิทธิ์ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังผ่านบัตรทองค่ะ ล้างไตด้วยวิธีฟอกเลือดไม่เสียค่าใช้จ่ายเริ่ม หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ซึ่งได้รับการยืนยันจากที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยมีมติเห็นชอบข้อเสนอการช่วยเหลือค่าบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแก่ผู้ป่วยเรื้อรังที่ไม่สมัครใจเข้ารับบริการล้างไตผ่านช่องท้องนะคะ แล้วก็เตรียมดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยินดีด้วยค่ะ และวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยินดีด้วยนะคะ กับพี่น้องประชาชนที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของโครงการคนละครึ่งค่ะ ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์ แล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของคนจนกลุ่มเปราะบาง ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ เรามาเริ่มต้นสำหรับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ สำหรับคนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศ กระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมโอนเงินเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมเข้าไปในบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทค่ะ และในส่วนของคนที่มีสิทธิ์ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสที่ สี่ นะคะ ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ท่านสามารถลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ได้ค่ะ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ ส่วนวงเงินตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือมากกว่านั้นรอติดตามครม.ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า นี้เฮทั่วประเทศเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับการใช้เงินพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะคะ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประจำตัวประชาชน และโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ค่ะ ในการยืนยันสิทธิ์ครั้งนี้รับเงินเท่าไหร่ใช้จ่ายพร้อมกันแน่นอนทั่วประเทศค่ะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนระยะเวลาในการดำเนินโครงการน่าจะประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะคุณผู้ชม ต้องรอสรุปจากทางครม.อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับความคืบหน้าล่าสุดในการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ตอนนี้นะคะ กระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดว่าอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีทั้งแบบการเปิดจุดให้ลงทะเบียนในท้องถิ่น การใช้ระบบออนไลน์หรือว่าอินเทอร์เน็ตเข้ามาลงทะเบียนนะคะ หรือว่าใช้สมาร์ทโฟน เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ถ้าหากได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมครม.นะคะ ก็สามารถดำเนินการได้ทันทีจากทางกระทรวงการคลังค่ะคุณผู้ชม วันนี้นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ